สวัสดีค่ะ แบมแบมพูดถึงลิซ่าและแทกุกไลน์หวังจะมีคอนเสิร์ตร่วมกัน ว่าแต่ไม่ได้สปอยใช่ไหม ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคอนเสิร์ต Best of Best BKK ที่ขนเอาไอดอล K-pop มากมายหลายวงการนะคะ มาแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นที่ไทยสำหรับควันหลงคอนเสิร์ตนี้นะคะ คือการที่น้องแบมแบมมาแสดงบนเวทีคอนเสิร์ตนี้ และได้รับหน้าที่เป็น MC บนเวที ซึ่งช็อตที่พูดถึงเยอะในโลกออนไลน์คือช่วงที่น้องแบมแบมกล่าวขอบคุณกำลังใจจากทุกคนโดยกล่าวว่า อยากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ศิลปินไทยที่อยู่เกาหลี นอกจากผมก็มีลิซ่า พี่นิชคุณ มินนี่ เตนล์ จริงๆ ยังมีคนไทยอีกมากมาย หวังว่าสักวันจะมีคอนเสิร์ตที่เป็นแทกุกไลน์ด้วยกัน ทุกคนจะมาเป็นส่วนร่วมในคอนเสิร์ตวันนั้นไหมครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีตอนนี้นะผมเราจะได้ขึ้นเวทีเดียวกันสักวันนะครับผม ทุกคนจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของโมเมนต์ในวันนั้นไหมครับ
โอ้โห น้องพูดถึงคนไทยที่เป็นไอดอลเกาหลี ทั้งลิซ่าวงแบล็กพิ้งก์ มินนี่ G-idle พี่นิชคุณ 2PM พี่เตน NCT แถมยังหวังว่าจะได้ขึ้นเวทีร่วมกันอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยพวกเราด้วย น้องแบมแสนดีที่สุดความแทกุกไลน์อ่ะเนาะ น้องน่ารักมาก มีความคิดที่ดีมาก น้องนึกถึงทุกคนต่างค่ายต่างสังกัด แต่คือคนไทยด้วยกันน้องพยายามที่จะให้คนไทยรักและสนับสนุนคนไทยด้วยกัน ซึ่งน้องก็พยายามทำและพูดมาตลอด ว่าแต่นี่ไม่ได้สปอยใช่ไหมน้องแบมแบม ถ้าเกิดขึ้นจริงๆนี่คือที่สุดของที่สุดให้กับแฟนคลับและคนไทยเลยนะคะ และนี่ค่ะก็คืออัปเดตความน่ารักของน้องแบมแบมที่พูดถึงลิซ่าและแทกุกไลน์ในไอดอล K-pop ที่แอดได้เอามาให้ได้รับชมกันค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ